ของเรา เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจนะครับ คืนนี้พระเอกศรรามของเรา รับบทเป็นเจ้าดาวตอนโตครับตอนเด็กน้องเพียร สายเลือด ของหลวงศักดาหรือว่าเสือดำพร้อมด้วยคุณแม่ดวงเดือน น้องชายของเจ้าเด่น เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับตอนนี้พระเอกของเราก็มีตำแหน่งไปถึงอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านวัฒนธรรมไทยกำลังศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาบริหารธุรกิจและการจัดการว่าที่ด็อกเตอร์นะครับจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ และติดตามด้วยดาวตลกน้องบาสลูกท่าเรือ
น้องสิรัก กรานกราบ สิโร ราบ อาลัย พระพันปีหลวง ของปวงไทย เสด็จสู่ในสวงสวรรค์ ทั่วทุกดวงใจ ชาวไทยสะเทือน ด้วยพระเปรียบเหมือน มารดา ท่านทำเพื่อเรา เหล่าประชา เหนื่อยนักหนักหนา ท่านนั้น สำนึกในมหากรุณาธิคุณ ได้เกิดใต้บุญ ร่มใบ เสด็จสู่สวรรค์ ข้าไล ทั้งอยู่ในใจ ลูกหลาน ความดีประดับ พระประทับสถิต อยู่ไป ชั่วนิด นิรันดร์
นี่คือเสียงร้องของพระเอกศรรามแสดงไว้อะไร การจากไปของสมเด็จพระพันปีหลวง